วันนี้มาย่างเลาะซื้อ ซื้ออีหยังคุณ คุณวันนี้มาทำอะไร มาหยังมื้อนี้ พี่ย่างไปทางพี่ ย่างไปทางนั้น จุนเบิ่งน้ำนำ จุนมาซื้อหยังจุน คุณมาซื้ออะไร ฮะ
ซื้อบัว
เห็นบ่
แม่นี่ แม่รับซื้อว่า
ฮะ
95 เออ จนเพิ่นมา 95 นี่ 88 เด้อวะ
นี่
88 สมบ่ยาย
อันนี้ยุงกัดแล้วบ่คะ
เออ ยุง
พ่ออยากได้ตัวบุญ พ่ออะไรครับ พ่ออะไรอยากได้ตัวอันนั้นน่ะ ตัวมีเขาเนี่ย ตัวสีขาวน่ะ ตัวสีขาวครับ
นี่เด้จุน ตัวนี้จุน จุนนี่ตัวนี้ จุนสีขาวนี่จุน คุณนี่ นี่ นี่ นี่ตัวนี้ บ่ขาย
อยากให้งัวคือกัน
โอ้โห ตัวไหนพ่อ นั่น
งามงาม
ไกลเลย
เฒ่าแก่เลี้ยงงัวแล้วจักหน่อยนี่เสีย
หนูอยากได้ตัวเนี้ย แม่ หนูอยากได้ตัว
เอาดีๆ ได้ มันเตะเอาเด้
อ้วน
เนี่ยเบิ่งทรง ไปเดินสิ
เฮ้ย ตัวนี้
ระวังเหยียบขี้
เออ
เท่าไหร่คะ
14,000 ได้ลูก
คุณแม่ พ่อไปเบิ่งหน้าคุณติด มีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ่น พ่อ พุ่น ข้างบนตัวใหญ่
ขายลูกเอากลับมาขาย
14,000
จ้า ซื้อนี่ 14,000 ซื้อนี่ คือขายเลิกทุนของลูก เขาจะได้เขาบอกหนูก็เอามาขายอยู่นะ มันบ่เลี้ยงไว้ เรื่องมันก็หลาย ลูกขายเอาบ่ มันมาบ่ ซื้องัวบ้านเขาจะรู้
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งบอกแม่นี่ไปสิ
ใส่
หญ้ามันเอามันหลายมันเกี่ยวหญ้านะ
หนูเห็นที่นั่น
ไปย่างเบิ่งซะก่อนค่ะ
เออ ไปจังมาเบิ่งกันมาก อย่างมันมีอยู่ข้างห้อง 14,000 ซ้ำเนี่ย
เลี้ยงเป็นตะเลี้ยง
ตัวนี้ดิค่ะ เท่าไหร่เนี่ย
เออ
มันดี
เตียงมันบ่ดำ
เบิ่งเนื้อหนังมัน
อาจารย์เอาไปลงให้ครับ แต่ว่าบ่ได้มาซื้อเองนี่ มาสิมาลอง
เตียงดีเดียว
งามบ่คุณตัวนี้ หึ งามบ่ สวยไหม เบิ่งบ่เป็นดอก
เตียงบ่ดำ บ่ได้ลูกง่ายเลยเนี่ย
เท่าไหร่ก่อนนี่
12,000
ตัวนั้นหมื่น